แล้วก็ต้อง ถอด ล้อออกไป ให้ ร้านเขา เติมลมให้ครับทุกคน เพราะว่า ล้อมันหลุดขอบ ดูทรงแล้วไม่อยู่ครับ อืม ลมไม่อยู่ มันดูนิ่มๆวะเป็นแบนเนาะ นะ สงสัย อ้าวเฮ้ย แบนซะแล้ว คุณผู้ชมครับงานเข้าแต่เช้าเลยครับ ก่อนจะออกจากบ้าน เจอแจ็คพอต ยาง หลัง เจ้าเวฟคันนี้ แบนครับ โชคดีแหวงมีอุปกรณ์ปะยาง แบบฉุกเฉินครับ แทงหนอน ใช้วิธีแทงหนอน นี่ครับเจอตะปู ตัวบักเอฟเลย เนาะ เรามาทำการปะกัน อุปกรณ์ที่จะใช้ปะยางของแหวงก็มีแค่นี้ครับ นี่ครับ เอ่ออะไรอ่ะ ตัวแทง ตัวแทงหนอน แค่นี้แหละครับ ตัวแทงหนอนนี่ตัวแทงหนอน แล้วก็อันนี้ตัว ขยายรู เหล็กแหลมๆพกติดรถไว้ประจำครับแต่คราวนี้ รั่วอยู่ในบ้านโชคดีหน่อย แล้วก็ครีม ตัวนี้คือหนอนครับ ตัวหนอนนะ แล้วก็นี่ สูบอันนี้ไม่ได้อันนี้สูบเอาไว้ที่บ้านครับไม่ได้พกพา สูบที่พกพาจริงๆก็คือ สูบตัวนี้ครับ สูบตัวนี้ สูบมือ เพราะมันมีน้ำหนักเบาเราก็ใช้ ยามฉุกเฉินแค่ถ้าเรา ปะยางเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้แหละสูบแค่พอให้มันมีลม แล้วขี่ไปต่อได้แล้วค่อยไป ต่อที่ตามปั๊มครับเติมลมที่ตามปั๊มน้ำมันเนาะ หรือร้านซ่อมทั่วไป ถ้าพกตัวนี้ มันอันใหญ่มันหนักครับ อันนี้ไว้ใช้กับบ้านครับเอา เริ่มปะกันเลย อันดับแรกเลย นี่ครับ ดึงออกมา โอ้โห ดึงออกมา ดูมันยาวขนาดไหน มันเฉียงเฉียงนี่หว่า โอ้ โอ้ มันเฉียงเฉียงนี่หว่า โอ้โห อะไรเนี่ย มันคือลวดอะไรเนี่ย อืม โอ้ ดูทรงแล้ว จิ้มมาหลายวันแล้วเนี่ย ถ้าจะจิ้มมาหลายวันแล้ว นี่ยาง ยางตัวนี้เป็นยางเรเดียนเนาะ ยางแบบไม่ใช้ยางในอ่ะ พอกว่าเราจะรู้ตัวมาว่ายางรั่วก็ นู่นแหละ สองสามวัน ยางนิ่มแล้วนะ โอ้ เอา แทง ได้เวลาแทง ไหนละรู รูนี้ใช่ไหม โอ้โห รูมันจริงๆนะตอนที่เหล็กตอนที่เหล็กมา โอ้โหจะกอดเช้าเลยคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง ไอ้ไข่ตุ๋น ไอ้ ต้องมายุ่ง กินไม่ได้หรอกเนี่ย หาข้างบ้านมากวน อืม นี่ เดี๋ยว ต้องเอาไปปะสติม ร้อนด้านในครับเนาะ ปะอย่างนี้มันยัง ยังไม่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่ใช้ไปก่อน อย่างรุ่นนี้ก็แพงซะด้วยครับคุณผู้ชม เจ็ดร้อยกว่าบาทเส้นหนึ่ง กาวนี้ ตัวหนอน ที่จะใช้แทง เราก็เอาสอดเข้าไป ในนี้ครับ นี่สอดเข้าไป ก็ หากาวซะหน่อยครับ เอา มีไหมเนี่ยกาว กาวยาง กันมัน อืม แล้วก็ จิ้มลงไป เออ ไม่รู้ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด ออกนิดหน่อย อืม ต่อไปก็เติมลม ยางก็ไม่หลุดขอบนะ ไม่ลมไม่เข้า โอ้ งานเข้าลุงแหวงแล้ว สงสัยต้องได้ถอดล้อแล้ว วิ่งไปเติมลมที่ปั๊มแล้วครับทุกคน แล้วก็ต้อง ถอด ล้อออกไป ให้ ร้านเขา เติมลมให้ครับทุกคน เพราะว่า ล้อมันหลุดขอบ ดูทรงแล้วไม่อยู่ครับ อืม ลมไม่อยู่ ต้องปะสตรีมข้างใน โอ้ งานนี้หลายตังครับ ผู้ ผู้คน โอ้ ไม่อยู่
ทุกคนครับ เมื่อกี้ลุงแหวน ถอดล้อแล้วเอาไปให้ร้าน เขาเติมลมให้ เสร็จแล้วเติมลมแล้ว หนอนเอาไม่อยู่ครับ แทงหนอนแล้วเอาลมไม่อยู่ ก็ต้องเอาไปให้ร้านยาง เขาปะให้ ปะสตรีมด้านในให้ครับวันนี้ งานเข้าแต่เช้าเลยครับทุกคน เป็นร้านยางโดยเฉพาะเลยครับทุกคน ว่าจะเข้าไปดูเขาตอนเขาปะให้ก็เกรงใจเขาครับเพราะว่า ดูแล้วลูกค้าเขาหลายคนลูกค้า ลูกค้าเยอะอยู่ เดี๋ยวจะไปเกะกะเขา มองนั่งรออยู่ข้างนอกก็พอ
ทุกคนครับ เอาไปปะแบบสตรีมด้านในมาเรียบร้อยแล้ว เราลองมา เรามาลองดู ว่ามันอยู่ไหม นี่เงียบกริบครับ ไม่รั่วครับ อ่า คงใช้ได้อีกสักพัก คงต้องเปลี่ยนแล้วครับแล้วดูแล้วยางมันรูใหญ่ ยาง ตอนที่มันโดนตะปูมันโดนเฉียง ลุงแหวงพลาด พลาดไปนิดนึง ตอนแทงหนอน ดันแทงตรงๆ ในงานเข้าเลย ก่อนจะประกอบก็ ทำความสะอาดดุมเบรกซะหน่อยเนาะ นั่นแหละถอดออกมาแล้ว ดุมเบรกมันเป็นฝุ่น ทำความสะอาดเบรกมันจะได้อยู่ครับทุกคน